รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนข่าวโดย ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต ริมภูการ์เด้นรีสอร์ท รีสอร์ทชีวภาพปลอดสารเคมี ข่าวเด่นในรอบสัปดาห์ เด็กป.1 ถูกลืมไว้ในรถเสียชีวิตแล้ว ชาวบ้านชัยภูมิ วอนอุทยานผ่อนปรนเก็บเห็ด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Weekly Round Up นะคะอยู่กับดิฉันรัฐนันท์ สิริวลีสุนิธิ และคุณเฉลิมวัชรถานนท์ค่ะ ก็กลับมาพบกันเป็นประจำในช่วง1สัปดาห์นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า 9 อันดับข่าวของเราจะมีข่าวอะไรบ้าง และตรงใจกับที่คุณผู้ชมคิดไว้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าสู่สาระสำคัญของเนื้อหาข่าววันนี้ถามนิดนึงค่ะสำหรับทริปหิ่งห้อยที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็โอเคนะก็ดีนะ หิ่งห้อยเราเห็นน้อยไปหน่อย เห็นสัก100 กว่า200 ตัวนะ
โอ้ก็เยอะนะคะ
ก็ แต่จริงๆที่นี่มันมีเยอะมากมันหมดฤดูกาลของมันเนี่ยหิ่งห้อยเนี่ยมันออกมาเพื่อจะผสมพันธุ์มันก็เตรียมวางไข่ก็ไม่ขึ้นมาอีกแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนั้นก็มีฝนด้วย
มีฝนด้วยช่วงฝนตกพอดีนะคะ
แต่เราก็ได้เห็น แต่ก็สนุกสนานเพราะว่า คนที่ไปเนี่ยเป็นแฟนคลับรายการเนี่ยไม่รู้จักกันมาก่อนมาจาก ทั่วสารทิศสนิทสนมกันเร็วมากแล้วก็สนุกสนานคุยกันครื้นเครงนะฮะก็ดีฮะ
ค่ะ ค่ะใครที่พลาดนะคะก็รอติดตามแล้วกันว่าครั้งหน้าที่ริมภูการ์เด้นรีสอร์ทปราจีนบุรีจะจัดขึ้นเมื่อไหร่นะคะเอาละค่ะแต่ว่าก่อนที่จะเข้าข่าวอันดับที่9ช่วงของ Weekly จี้จุดแล้วฮะสัปดาห์นี้จะไปจี้กันที่เรื่องไหนเอ่ย
มันมีข่าวร้อนนะเรื่อง ปัญหานักเรียน ทะเลาะวิวาทและคราวนี้ก็ถึงเสียชีวิตผมอยากจะพูดตรงนี้ครับ
ค่ะปัญหาในกลุ่มของวัยรุ่นนะคะรอติดตามชมกันในช่วงของ Weekly จี้จุดค่ะแต่ว่าตอนนี้ได้เวลาของข่าวอันดับที่ 9 ประจำสัปดาห์นี้ค่ะต้องบอกว่าเกิดขึ้นซ้ำอีกแล้วนะคะสำหรับเหตุการณ์ลืมเด็กไว้ในรถรับส่งนักเรียนค่ะแต่ว่าครั้งนี้เป็นเด็กชายอายุเพียง6 ขวบแล้วก็ในที่สุดนะคะเสียชีวิตน่าเศร้ามากๆเลยนะคะ
เราพูดข่าวนี้บ่อยมากแล้วมันก็เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มานะฮะมันก็เกิดขึ้นบ่อยๆปัญหาหลัก
ค่ะ
ของเรื่องนี้นะ คือเมืองไทยเนี่ยเวลาเราทำงานเนี่ย เราไม่มีเขาเรียกว่าแมนนวลไอ้ตัวเช็คอะ
ค่ะ
นะฮะเรื่องอย่างนี้เนี่ยบางทีเราไปเห็นในสังคมที่เขา มีความระมัดระวังเรื่องนี้สังคมที่เจริญแล้วเนี่ยนะ บางทีเราดูเขาเหมือนกับเอ้ยทำไมแค่นี้มันจำไม่ได้มันต้องมานั่งติ๊กทำไม
ต้องมานั่งเช็คทีละอย่างว่าทำอะไรไปแล้วหรือยัง
สมมุตินะอย่างรถเนี่ยที่รับผู้โดยสารหรือรับเด็กอย่างเนี้ย
ค่ะ
พอถึงลงจากรถหรือจะขึ้นรถเนี่ยเขาเช็คเลย ลืมอะไรบ้างลืมกระเป๋าไหม สกปรกไหมลืมคนไหมไอ้โน่นไอ้นี่ไหม มีทำอะไรเลอะเทอะไหม
ค่ะ
เขาจะเช็คก่อนที่แล้วจะต้องติ๊กลงไปในกระดาษ
นักเรียนมีกี่คนตอนขึ้นตอนลงมีทั้งหมดกี่คน
เวลาจะขึ้นมาก็เช็คอีก
ค่ะ
นะฮะเขาทำอย่างนี้ เราคนไทยดูเขาก็บอกเอ๊ะทำไมมัน สมองมันไม่ดีไงทำไมต้องไปเช็คอย่างนี้แต่นั่นแหละเขาไม่มีอุบัติเหตุอย่างนี้
ค่ะ
ของเราเนี่ย ใช้ความเคยชินและมักง่าย
ค่ะ
นะฮะก็คือไม่ได้คิดอ่ะคือมองไปบางทีเด็กมันหลับอยู่แล้วคุณจะไปเห็นได้ไงมันนั่งหลังเบาะอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไอ้เนี่ยก็เป็นความสูญเสีย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ รถที่รับเด็กไปโรงเรียนเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ใช่รถของโรงเรียนเพราะโรงเรียนนี่เขาจะไม่ค่อยจัดรถรับส่งหรอกเขาขี้เกียจแบกรับภาระนี่ก็มีคนเนี่ยเอารถเนี่ยไปส่งนักเรียนไอ้รถพวกนี้เนี่ยบางทีมันส่วนใหญ่นะมันคงไม่ใช่รถที่ขออนุญาตมาสำหรับเป็นรถโดยสารส่งนักเรียนแต่ก็เป็นรายได้พิเศษหรือทำงานพิเศษนะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นเนี่ย ปัญหาหนักนะ เพราะรถอาจจะไม่มีประกันหรืออะไรยังไงนะเพราะ จริงๆก็ใช้ผิดประเภท
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ควรจะ ทางกฎหมายควรจะไปควบคุมดูแล
กฎหมายก็ต้องควบคุมด้วย
และหลักประกันนี้จะต้องนั่น
เจ้าของรถเองก็ต้องควบคุมตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน
คือมันถ้าเกิดแบบไทยๆเนี่ยเผลอบ่อยแล้วคุณเคยดูนะถ้าไม่แก้นะเดี๋ยวก็มีอีก
ไม่ได้แล้วนะคะ
นะฮะไม่เจ็บก็ตายเอางี้ดีกว่า
ค่ะ
นะเพราะว่ารถนี่รถอย่างรถคันนี้เนี่ย มันเป็นรถเขาเรียกรถแคปใช่ไหม
ค่ะ
แคปนี่ก็คือที่นั่งข้างหลังเนี่ย แคบๆ คนขับเนี่ยปล่อยเด็กไว้หลังแคปที่เสียชีวิต
เป็นครึ่งวันเลยนะคะถึงจะมาพบตัวกันนะ
ข้างหลังมัน open air ใช่ไหมมันก็มีที่นั่ง
คะ ค่ะ พอเช็คข้างหลังไม่มีเด็กก็จบกันไป
ไปเลยลงเราตัวเองลงมาแล้วนี่ดูข้างหลังหันมาไม่มีปิดประตูเลยเนี่ยลืมไปเลยทิ้งเขาไว้หลายชั่วโมง
ค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะแล้วจริงๆผมไม่รู้นะความผิดมันจะขนาดไหน
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้สูญเสียและก็อยากให้มีแนวทางการควบคุมเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะคะจากเรื่องราวของรถรับส่งนักเรียนค่ะไปดูกันต่อที่ข่าวอันดับที่8ประจำสัปดาห์นี้อันนี้กลายเป็นประเด็นดราม่านะคะหลังจากที่มีการแชร์ภาพเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมชาวบ้านที่กำลังเข้าเก็บเห็ดเนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะเห็นภาพแบบนี้แล้วทำเกินกว่าเหตุไหมเจ้าหน้าที่ไปจับเนี่ยค่ะ
ผมงงกับนโยบายของรัฐนะ เราอยากจะปกป้องป่า แต่เราทำไมไม่ให้ชาวบ้านเขาดูแลป่า
ค่ะ
ชาวบ้านเนี่ยนะ ของในป่าเนี่ย มันมีของบางอย่างที่ห้ามเลยบางอย่างเนี่ยคนประชาชนควรจะใช้ผลประโยชน์จากป่าได้ไอ้ไปเก็บเห็ดเก็บไอ้โน่นไอ้นี่เนี่ยซึ่งมันไม่
อืม ค่ะ
ได้ของสงวนเนี่ยถ้าของสงวนนี่ไปตัดต้นไม้ไปล่าสัตว์ป่า อันนี้ผิด
อืม
ถ้าป่ายังอยู่ แล้วเขาได้ผลประโยชน์จากป่าไอ้ชุมชนแถวนั้นน่ะมันปกป้องป่าน่ะ
เขาก็จะดูแลป่าไปด้วยนะคะ
ใช่เพราะอะไร ถ้าเกิดมีคนมาขโมยป่าลักตัดป่าไปเขาจะไปหากินที่ไหน
อืม
ถ้าเราคิดอย่างนี้นะกรณีอย่างนี้เนี่ยต้องสนับสนุนคุณจะหากี่ครั้งก็ไปหาเถอะเพราะของมันเห็ดหรือไอ้อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่ตลอดเวลาเข้าใจไหม
ค่ะ เก็บ มาทานก็ได้มาขายก็ได้เหรอคะตามวิถีชีวิตเขา
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นอาชีพคือคนพวกนี้นะเขาไม่ได้มีอาชีพเป็นนักธุรกิจไม่ได้ทำงานบริษัทเขาก็คนชาวบ้านอยู่ติดขอบป่าอยู่ชิดป่า ถ้าเราไปสั่งสอนเขาเดี๋ยวนี้หลายชุมชนนะเขารู้เลยว่า จะสร้างป่ายังไง
อืม
สร้างป่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาได้อะไรจาก การที่มันมีป่าอยู่
ค่ะ
เขาก็จะรักป่าของเขาอย่างเงี้ยไปจับอย่างเงี้ยมันก็ทำให้คนมองว่า โอ้โหไปเก็บเห็ดถูกจับ
อืม
ตายายเก็บเห็ดติดคุกอะไรเงี้ยก็พูดกันไปต่างๆนานา
อืม แต่ต้องมองไปถึงเชิงนโยบายเนาะเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เองถ้าไม่จับณขณะนี้ก็จะมีความผิดเพราะมันเป็นกฎหมายไหมคะ
ไม่ผมว่ามันไม่เคลียร์
ค่ะ
จริงๆนโยบายเนี่ยถามว่าอยากจะให้ชุมชนอยู่กับป่ารักษาป่าไหมใช่
อืม
ผมก็ได้ยินคำนี้มาแต่ชุมชนอยู่กับป่ารักษาป่าเขาแค่ไปเก็บเห็ดหรือไปเก็บอะไรนิดหน่อยๆซึ่งไม่ใช่ของสงวน
ค่ะ
คุณไปจับเขาได้ยังไง
อืม
แล้วมันเหมือนกับว่าชาวบ้านตาสีตาสาเนี่ยมันจับง่ายอ่ะ
อืม
จับแล้วมันไม่มีอิทธิพลอะไรอ่ะใช่ไหมแต่มันเป็นเรื่องที่
ค่ะ
คนเห็นข่าวนี้คนดูข่าวนี้ เขาเศร้าใจ
อืม
ผมว่า คุณคิดอย่างหนึ่งและคุณทำอย่างคุณไม่ควบคุมการปฏิบัติอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้
ก็ต้องทำกันให้ชัดเจนแล้วก็เหมาะสมนะคะแต่ว่าในช่วงหน้าค่ะคุณเฉลิมจะพาคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของ Weekly จี้จุดนะคะมาดูกันว่าปัญหาวัยรุ่นนักเรียนนักเลงตีกันเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ